อืม
สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่หนึ่งมีนาคมวันหวยออก ผมกับหลุยก็มาที่ วัดหนองส้มแถวนี้อำเภอเขาย้อยซึ่งมันเป็นบริเวณที่มีคน พม่าเนี่ยอยู่กันเยอะมากเลย นี่ก็เลยจะมาพาหลุยกลับมาหาเพื่อนเขาอะ <laughs> จะมาหาเพื่อนมาตามหาเพื่อนมึงแถวนี้นะเนี่ยวัดหนองส้มเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปนี่เออเนี่ยแล้วก็ไปหาเออ
เจอเพื่อนไหมวะ
เนี่ยอ่ะ
เพื่อนไหมเข้าไปเข้าไปข้างในอ่ะ
เออหา เออไปไปหาที่จอดแล้วเดี๋ยวเอาออกมาเดินนะ เออแถวเนี้ยคนพม่าเยอะมากเออ ครับ วัดหนองส้มอำเภอเขาย้อย นี่ให้อืม นี่วัดหนองส้ม ใส่หน้ากากลงไปด้วยหลุยจะไปซื้ออะไรนะเอาไปไปดูดิ
แบบไหนวะ
ที่ไหนมีพม่าที่นั่นมีกระเจี๊ยบ อืมบริเวณวัดหนองส้มเนี่ยถือว่าเป็นชุมชนใหญ่ของชาวพม่าเลยล่ะครับ เขาเรียกลูกอะไรครับเนี่ย
ลูกเนียงครับ
อืม
ลูกเนียงพม่าเรียกว่าอะไรนะ
ลูกเนียงนี่แหละครับ
หืม
เดี๋ยวเรียกไม่ถูกหรอ
เรียกลูกเนียงไหม ไม่ใช่ใช่ไหม
พม่าเรียกอะไร
อันนี้เรียกว่าอะไร
หนูหนูพม่าเรียกว่า
อ๋อเดี๋ยวยินพี่ เดี๋ยวยินพี่ยังไง
อะไรบีบีนะ
เดี๋ยวยินพี่เดี๋ยวยินพี่
แต่ยินบี อืม
ใครอะพี่
โลละร้อยห้าสิบครับ
โอ้โลละร้อย
ไม่เอาสองสามมันไม่เยอะแล้วนะ
ขีดละสิบห้าบาทพี่
ขีดละสิบห้าบาทเอาไปขีดหนึ่ง
เอาคิดหนึ่ง
เอาขีดหนึ่งนะ
อืม แต่ยินบี
เดี๋ยวยินพี่เดี๋ยวยินพี่
ลูกเนียง
สิบห้าทอนห้าครับ
อืมหลุยเนี่ยเขาอยากกินหมากมากเลยหาหมากกินไม่ได้
ไม่ไหนที่ไหน
โอ้โกย่ามีแถวไหนอะ หมากพม่าหรือว่าโกย่านั่นเองหลุยบอกว่ากินหมากไทยแล้วมันไม่เหมือนกับหมากพม่าในที่สุดก็มาเจอร้านนี้ครับต้นตำรับ หลุยมาซื้อหมากเหรอ
ขึ้นมาเขาเขาไม่มีเลยกินได้เลยไม่รู้มันเอากินเอ้ง
อืม โอ ต้องมาต้องทำมันเป็นคำคำเหรอ
ใช่
ถามว่าที่ที่นี่หมากขายดีไหมครับ
น่าเซ่ น่าเซ่ตะบุ๊
ขายดีไหมหมากที่นี่
แล้วก็ แล้วก็ ไม่รู้แล้ว ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบอก
ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ขาย เรื่อย
อืม
ๆมีสองอะไรพี่
ซื้อ
น่าเซ่ น่าเซ่เอานี่ห่อสอง
อืม
ห่อไว้กิน
นี่ข้าวของนี่นำเข้าจากพม่าทั้งนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมหลุยลองถามเขาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วพี่ ใช่พี่
เอามาจากไหนแม่สอดเหรอ
เอามาแล้วล่ะ แต่ยาแต่แส
เอามาจากไหนนะ พญาตังซู
แต่ยาแต่ยาอะไร
น้ำล้าง
เออดีกี่
อ่ะ
เวลา
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาไปข้างไปไปหลาย
ทำเข้าจากไหนนะ
ไม่ไม่ใช้กันเลย
นะ
မြန်မာပြည်ကလေမြန်မာ ပြည်ကပဲ
ကျွန်တော် ပြည်ပဲချမ်းတယ်လို့ကျွန်တော်တို့မဲဆော်ပဲမှာ
อ๋อมันส้มอะไร
မဲဆော်ပဲလာတယ်
အဲ
မာသာမဲဆော်တယ်ဟုတ်ပါ
อ๋อมาทางแม่สอด อืม อืม
တော်ပြီနော်
ข้าวของอาหารเฉพาะถิ่นนำเข้าจากเมียวดีครับ ผ่านด่านแม่สอดมา นี่หลุยได้หลุยได้กินหมากสมใจแล้ว
นี่ ซื้อมา ฟ้องขายไปขายได้เลยนะเนี่ย
<coughs> คือหมากต้องไปต้องไปม้วนเองใช่ไหม
คือว่าเอง
อืม นี่ก็ขนมพม่าใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เขาเรียกอะไร
ก็ต้องมาไง
อ๋อข้าวต้มมัดแบบพม่า
ใช่
แล้วนี่อะไร ถั่วต้มแบบพม่า
ใช่
แล้วนี่อะไร
อันนั้นเขาเรียกลูกอะไรไม่รู้ผมเรียกไม่ถูก
อืม
แต่เขาตองว่าไม่ได้เนี่ย
อันนี้อะไรขนมพม่า
จำแล้ว แล้วก็ลงมาบ้านนะมันหอม
อืม เนี่ย อ๋อขนม
เออ
ขน
นี่กระทิงแดง กระทิงแดงพม่า
กระทิงแดงแบบที่ขายพม่าแบบนี้
อ่า
คนไทยไม่ค่อยกินนะ คนพม่ากิน
อืม อืม อืม
อืม เดี๋ยวตอนเย็นเลิกมาเลิกงานห้าโมงเย็นนะแถวเนี้ยไม่มีที่เดินเลย
เหรอ
รถวิ่งไม่ได้เลยคนเต็มเลย อืม เนี่ย โซนพม่าทั้งนั้นเลย
เออ
อ่ะ เดินไปดูอีกร้านหนึ่งได้หลุยได้หมากแล้ว อืม นี่ อะไรอะไรของใหม่ของเก่า ฮะ
ตัว
โอ้นี่มะพร้าวนะ ลูกละยี่สิบบาท นะ อืม ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงครับ คนงานยังไม่เลิกงานครับ ถ้าเลิกงานแล้วโอ้โหคนจะเต็มซอยบริเวณนี้เลยครับ ก็คือเป็นเอ่อแหล่งชุมชนที่คนพม่ามาทำงานบริเวณโรงงานแถบนี้นะครับ เยอะมากเลยทีเดียวครับ ตกเย็นครับก็ไปดูวิวพระอาทิตย์ตกที่บ้านแหลมครับ ก็ได้วิวสวยงามมากขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มีคลิปสั้นๆมาให้ดูพาไปดูชุมชนพม่าที่เอ่อเขาย้อยครับ วัด หนองส้ม